สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack channel ครับ พ้อกัน ยามเช้าๆเลยครับพี่น้องเด้อบรรยากาศดีดีลมหนาวพัดวีวีเลย เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังจะขนข้าว รถอีแตกบ่มีหรอกครับอีแตกห่าง ใส่ซาเล้งขนเลย ว่าดินบางนี้มันยังลมอยู่นะครับเพราะว่าบางเกี่ยวเขาเนี่ยน้ำมันแช่ครับ บ่รู้ว่าจะมาได้บ่ ก็ค่อยขนเอาเทื่อละหน่อยครับ บ่ได้เข้าสวนกล้วยเด้อครับเด้อ เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นนะครับเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังแล้วพุ่นนะครับค่อยจะเข้าสวนกล้วยคือเก่า แล้วก็จะลงเห็ดนางฟ้าพร้อมนะครับ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม เดี๋ยวจะลง แต่ว่าเฮ็ดโรงเรือนไว้แล้วนะครับ เมื่อคืนนี่ คือจังฝนสิตกนี่ลิ่นลิ่นมาโอ้ยก็เลยว่าโอ้ยอย่าตกแห้งเด้อเขา เขาสิเปียกเบิดเนาะคันฝนตกก็ได้ไคอยู่ฝนลิ่นหน่อยๆ ซาเล้งลงมากลางให้หน้าเลย พ่อกำลังมัดเข่า อันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนขนนะครับ ให้พ่อเรามัดไว้ มัดไว้เป็นกอง สิพามานี่บ่ปะ พามานี่บ่
สวัสดีครับพวกขนข้าวขนน้ำมาเนี่ยเอารถซาเล้งเข้านะขนน่ะ
เดี๋ยวให้พ่อสาธิตในเบื้องก่อนครับรอบแรก พี่น้องครับ เขาเป็นหมากงามเลยได้อวยสวยโลดครับ
รอบแรกเอา นี่ เอาหันวนมาอยู่นี่ไกลๆ เออพี่น้องสิว่าซาเล้งขน เข้าบ้าน อ๋อเอาว่ามีรถสีส้มสีแดงน้ำเพิ่นเนี่ย เอาตามเอามีนี่ละ
รถสีแดงเป็นยังไงรถสีแดง
ฮะ
รถสีแดงเป็นยังไง
สีส้มเนี่ย รถ สีเขียวเขาลากสีเหลืองเขานี่ละ
มาตรฐาน
เก็บว่าเจ้ามันจะแล้ว
อ้าวบูมาทางนี้ครับสอดอีกฝั่งหนึ่งเลย เร็วแรงแน่นอนครับ มึงเขาอันนี้ขนมากองไว้ก้อนหนานั่น
สวัสดีจ้า
เฮ็ดยังนี่ ซอยห้ำเป็ด
ซอยทอนกล้วยซับให้เป็ด
ซอยกล้วยให้เป็ดเอาเดี๋ยวไปเบิ้ง
ทอนกล้วยทอนกล้วย
ไปเบิ้งพ่อครับ มุมบกกล้วยก็ สุกแน่แล้วคุณ
กล้วยกระซุก
ไปผุนพ่อเราหอดหมองแล้วเด้อ คือกล่องสั่นนี่นะครับเด้อ ใส่ขาตั้งกล้องธรรมดาครับ ทางนี้เป็นโรงเห็ดนะครับเด้อ โรงเห็ดหน่อย ยังเอาผ้าสแลนมาคุ้มขางไว้นะครับ ค่อยจะแล้ว รอบแรกเรียบร้อยครับ อ่ารอบต่อไปรอบนี้ผมสิขน โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อเดี๋ยวผมต้องไปขนข้าวต่อครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับฝากเข้าไปกดติดตามเพจให้ผมนำนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนำครับ บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อเพราะว่า ข้าวบ่ทันแล้วอยู่ครับ เอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ